คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหารุนแรงมากมาย ไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Chanel กับผมเฟิร์สนะ ในเกม Alien ปะทะ Predator ใน part ที่ 6 นั่นเองนะครับผม โดยที่ตอนนี้เรา มาต่อจาก part ที่แล้วคือตอนนี้เราได้ออกมาในป่าแล้วนะ มันสอนคือกด Z คือซูมนะ กด F F ตรวจจับความร้อน กด R stealth
Understood. We'll continue our sweep. Let's find us some live targets, Sarge. Here's the
โอเค
Engaging target! Casualty! Alert status! I need backup now!
ของคน
You hear that? Out!
กดชุบ โดน
No contact. Stay calm. Remember your training. Nothing's coming to you.
โดน ชุบ โอเค เราต้องจัดการในสองตัวนี้ สอนกด E โอเค
Be right there.
เราต้องรอออกมาก่อน
Sounded like it came from here. The hostiles!
เบาๆไว้เบาๆไว้ นี่แหละคือการ stealth ของ Predator โดดขึ้น โดดขึ้น
Come on, you ugly freak! Sounded like it came from here.
เบาๆไว้ เก็บ เช็คโอเค ชุบแฮกระบบ โอเคดูดไฟมาเรียบร้อย ประตูเปิดแล้ว ลองทางตัว จะชุบ เราต้องทำลายศพ Predator กด ตืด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  ทำลายศพ มาละ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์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  มันไม่ได้มีแค่นี้หรอก มีมากกว่านี้เยอะ ชุบโดนนี้ ขวาแล้ว ทีไอ้หมาสองตัว กันไว้กันไว้กันไว้กัน เรียบร้อยภารกิจ ชึบ ชึบ ต้องสู้กับทั้งเอเลี่ยนทั้งคนอีกนะจังหวะนี้ เช็คก่อนนะเผื่อมันมีของ สีน้อมมอมหมดแล้วเนาะ
Just lost power to the security fence. Xenos have breached the perimeter. Sentries 4 and 5, opening fire.
เราต้อง อันนี้เราต้องรอบโจมตี
Yeah. Rip into those fuckers. Coming over.
Listen up, Marines. The fence is back online.
Round about here.
But stay alert.
สับก่อน
We may still have hostiles in the compound.
อันนี้เอาไว้ชาร์จ แค่อันเดียวก่อน ชึบไออันที่เหลือเก็บไว้ แล้วก็ลองผลต่อ เราต้องเคลียร์ตรงนั้น ซึ่งเราจะไปฝั่งนู้นไม่ได้
What's the problem?
เรียนเสียงครับ
We got a body here.
จับปิดปาก ดึง หัวมา
What the fuck is going on out there?
เก็บไว้
Somebody talk to me!
No!
เบาๆไว้เบาๆไว้เนี่ย
Multiple casualties. If anybody's still alive, report it.
ผมจะพยายามไม่ พลาดแน่นอน เจอตัวนู้นอยู่
Hold tight, I'll be there.
ต้องดูด้วยว่ามันมากี่ตัว ถ้ามันเดินมาเร็วมันก็จะถึงเร็ว
Sounds must bounce around this place.
Don't let your guard down.
กำลังเดินมาหลบไว้ก่อน รอ ไหนอะ
On my way.
ต้องเช็คด้วยนะว่ามัน อยู่กี่ตัว
Round about here.
เบาๆเบาๆไว้ไม่ต้องพูดเยอะ
Report in! Do you copy?
ชึบ โอเคมีอีกเปล่า ต้องเช็ค พวกศัตรูดีๆ นั่นยังไม่ต้องไปเก็บเรายังไม่ได้ใช้ กระโดดไปฝั่งนู้นนะ ไม่มีตัวอื่นแล้วเนาะ อันนี้ปืนมันไม่เห็นนี่ละ เราต้องทำคือทำลายอันนี้
What is going on out there? Doors open!
กระโดดไปนู่น ต้องล่อไอ้ตัวด้านในออกมา
Don't relax just yet, Marine.
พยายามอย่าให้มันเห็น โดดขึ้นบนสุด ใช้ไม่ได้ ต้องรอ
Come on, you ugly freak!
ประเด็นคือตัวคนที่เหลือไปไหนละ
It's got optical camo.
ตัวแตก ผมกดใช้ที่ฮิวก่อน แล้วก็ล่องหน เนี่ยที่ฮิว ชึบ อันนี้มันสอนทางมัน
Was that movement?
Hostile presence in the control room.
เก่งนักใช่ไหม
Keep busy. Swapping mag.
ขึ้นไปด้านบนนะ แล้วก็ นี่ไง ทำลายระบบ ทำลายระบบ โอเคทำลายระบบ โอ้ยาฮิวอีกอันหนึ่ง มันขึ้นว่าเต็มหมดแล้ว ทางนี้ไปไม่ได้แปลว่าเราต้องไปทางโน้น เอ้ย มันอยู่มันมา โอ้ยใครไปปล่อยโมมอฟมาไม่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  เราต้องสู้กับ Xenomorph พอมาล้มจับ เสียบ หักออก แล้วกดใช้ แล้วไปเอา นั่น เต็มเลยเหรอ มันมืดเกินมองไม่เห็น โอ้โดนกดมันก็เจ็บ หมดแล้วนะ พอไม่มีปืนไง Xenomorph มันเลยเข้ามาได้นะ แต่ว่ามันมาเต็มเลย ซื้อตรงนี้นะ ชืบสแกนม่านตา มาผ่าน Object Complete New Object ปิดไป ให้ตามหา แต่ก่อนตามหา ไม่ได้เอาที่ชาร์จมา ไม่ได้ชาร์จมา
We got movement in the swamp. Possible Xeno contacts.
We scared, even spread. Keep your eyes peeled for Xenos.
เช็คพอแล้ว
Man, it stinks.
โดดไปตรงนู้น
The colonists must have been dumping their waste out here for years.
โอเคเก็บได้ ของแล้ว มีกี่ ตัว
There's something moving around in here.
นี่ดีกว่าใช้นี่อะ จะได้รู้ว่ามีกี่ตัว 2 มีนู่นอยู่ด้วยมีที่ฮิว1 2 3 4เนี่ย1 2 3 4 4แล้วนะ5 6 7 8เนี่ย มีเป็น10ตัวเลยนี่หว่า เดี๋ยวตอนนี้เราโดดไปเอาที่ฮิวก่อนนะ เดี๋ยวผมโดดไปเอาที่ฮิวก่อนจะไปไงเลย อันนั้นอยู่ โอ้ยสวยละขึ้นต้นไม้ Predator ลงล่างมันทำไม เราต้องขึ้นต้นไม้
Come on out, motherfucker.
รอ พอเราล่อมันมาแล้ว มันมีตัวตรง นั้น
Round about here? There's...
ออกมา แล้วก็ลองหน เราต้องพยายามจะเสียเลือดให้น้อยที่สุดนะ เพราะว่ามันมีแค่3ครั้งไง ถึงมันจะมีให้เก็บเพิ่มรอบแมปก็ได้ เราต้องล่อตรงที่มันมีศพ มันไปไกลเกินละ มันจะมีมุมมองล่าเอเลี่ยนเนี่ยทำได้ กด พังตัวนะ อ๋อถ้าอยู่ในน้ำมันพังตัวไม่ได้ สุดท้ายแล้วผม Predator ก็แพ้น้ำอยู่ดีไม่ใช่เหรอ ถึงจะเป็นเผ่าพันธุ์อันทรง ภูมิปัญญาก็ตาม แล้วจะขึ้นไงนะ นั่นคือจุดหมายแต่ผมต้องเคลียร์พวกรอบๆนี้ก่อน ใช่ปะล่ะ มันกดขึ้นไม่ได้นั่นน่ะ มันต้องขึ้นนี่ก่อน พอขึ้นนี่ปุ๊บมันถึงจะขึ้นตรงนี้ได้ มันบอกเต็มใช่ไหม ฮิวก่อนแล้วก็เก็บมา ปุ๊บอะ พังตัว กด F มี2ตัวตรงนั้น มี2ตัวตรงนี้ มี2ตัวในนั้น โอเค นี่ชอบเดินกันเป็นคู่ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนแล้วกัน เคลียร์ตัวเดินเป็นคู่ก่อน ตัวหนึ่งไปนู่นไป
Coming over.
ตัวหนึ่งไปนู่น ตัวอยู่นี่ ผมมานี่จับ
Sounded like it came from me.
แล้ว เคลียร์ ขึ้นบกกดพังตัว
Could have sworn. Stand down.
มันอยู่ไหนล่ะ
That movement?
โอเค ตอนแรกว่าจะจับเฉยๆนะ เราต้องพยายามโดดอย่าให้ลงน้ำ ฮึบย่า ฮึบย่า เป็น Predator ดูอาจจะง่ายกว่าเอเลี่ยนอีกมั้ง จุดต่อ จุดที่ mark ได้ แถวแถว
Come on out, motherfucker.
Tight, I'll be there.
นั่นมันหันอยู่ ผมต้องโดดลงนี่ก่อน เบาๆไว้ จุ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  พังตัว
Stand down.
พังตัวแล้วโดดขึ้นเนี่ยก้อนหิน จะลงน้ำนะ
There he is.
โอ้ย ลืมไปมันมีไอ้นั่นปืนอยู่ แต่ที่ยิงนะไม่ใช่ปืนนะ ต้องรอสักพักนึง มันอยู่ไหนละ
Mag change.
รอมันมานี่เนี่ย
Okay, I'm coming.
Over there I'm coming ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ก็เหลือแต่อันเนี้ย มันเดินเจอศพนะ แต่มันไม่สนเลยเลย
Round about here.
อ๋อ ไม่เห็นได้ไงนะฮะ เอามา เก็บสะสม คือตอนนี้ภารกิจมันให้ไปนู่นไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปนู่นกัน เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าตรงนู้นมันมีปืนใช่ป่ะ ไหนมันขึ้นอยู่ เราลืมไปมันต้องกดค้าง ปิดให้หมดเลย มันไม่ใช่ฮิวดิ พังตัวพังตัว โอเคแถวนี้เคลียร์แล้ว กระโดดออกก่อน เอาแล้วครับจังหวะนี้ลุกอย่า ไม่ได้เราต้องพรางตัวลืม ปึ๊บ เราต้องเคลียร์ แล้วเรามีหน้าที่เดินไปใกล้ๆโหลดไป
I don't know, man. One thing's for sure. There ain't human. Think there are any more of them out there?
โหลดขึ้นไปก่อน
Hold tight, I'll be there. Now what?
มีที่ชาร์จด้วยโอเค
Come on, you
Be right there.
freak!
รอมันเดิน ไป
Round about here.
เสียงเครื่องอย่างดังอะ เงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้ ขอชาร์จหน่อยจ้า เราต้องพรางตัวต่อ แปลว่ายังมี โหลดไป มีตรงนี้ มองรอบๆไม่มีละเหลือแค่เนี้ย ต้องล่อมันไปทางอื่น
Coming over.
คือพอมันเดินผ่านตรงนี้ปุ๊บ แนะนำให้โดดไปดักรอก่อน
Sounded like it came from here.
เงียบๆไว้ ดึงออกมาใช้ได้อยู่ ก็ว่าแสงนึกว่าแสงปืนแสงไฟ สแกนม่านตา แล้วถอย สแกนม่านตาแล้วถอย แต่ในนี้มีอะไรแปลก นี่มันกับดักนี่มันกับระเบิด อ๋อมีอาวุธหลายอย่าง เลือกปืนไว้เนอะแล้วก็ เคลียร์ศพปักพวกก่อน เป็นนักรบที่นะทรงเกียรติ จึ๊บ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 ระเบิดตัวเอง โยนของ เสียงติดๆนำมาจากไอ้เครื่องนั้น ของเราเต็มแล้ว เต็มหน้าเลย โอเค แต่ดูดิเคลียร์ตรงนี้หมดแล้วใช่ปะ นั่นอะไรอ่ะ ดูถ้าจะมีในนั้น แต่จากที่ดูน่าจะหมดละ เดี๋ยวผมกดใช้เครื่องสอดแนม เครื่องจับความร้อนเนี่ย หมดแล้วมั้ง ทางตันนี่หว่า อันนี้เป็นทางที่ตอนเอเลี่ยนเรามา หมายความว่าไง ก็ภารกิจมันให้เรามาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ก็เสร็จแล้วนี่ นั่นไงมันมาเฮ้ย ตามมาตรงนี้แหละไม่ อุ้ยแรงนะ กระโดดเนี้ย โอ้ยหิวกันไม่ไหว จะตายกันพอดี โอ้ยนี่มันเจาะ ไม่ได้ ไม่ อุ้ยแรงแรงแรง โดนหนีโดนหนีโดนหนี โดนหนีโดนหนี สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ ซีโนมอฟอ่ะ แนะนำให้ขึ้นบนด่วน เห็นแกแล้ว ยิงตัวแตกเลย เอาตบตัวแตกตบตัวแตก อ๋อน้ำกรด ก็เอาเป็นว่าสำหรับเกม Alien ปะทะ Predator ใน part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ แล้วไว้เจอกันใน part หน้านะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ